เหลือเท่าไหร่นะ
เหลืออยู่5 ล้าน
เหลืออยู่5 ล้านเนาะบ่ได้แม่นอยู่บ่ได้แม่น3บ่
บ่โอ้ยลุกแล้วเลยนะ
<laughs> ดุบ่
โอ้ย
ดุทุนได้นี่เนาะ
โอ้ย แน่มันยังบ่เห็นเลยนะเนี่ยนะ
แนมยังบ่เห็นเลย
โอ้
เนาะ คักเลยเนาะอันนี้แน่นนาเลยเนาะนี่เนาะ เร็วจวดเลยเนาะนี่อาทิตย์หนึงแล้วเลย เสากัน16ต้น จุเนาะเอาพี่น้องเอ้ยขออนุญาต นั่งเบิ่งก่อนเนาะคือแน่นนาคักแท้นี่คือเย็นตูดแท้พี่น้องเอ้ย ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเนาะเขามาหับมาชมพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นกำลังใจให้ทางบ่เสียงพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ดินต้นหญ้าของทางน้องๆเฮาพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ทางอ้ายเพิ่นมาส่งเสาแล้วเนาะ เบิดมือเรากับพี่น้องเอ้ยมัวแต่เมื่อวานนี้บ่เสียงบ่ได้เข้ามาเนาะมันมืดก่อน มามื้อนี้ผู้พี่น้องเอ้ย เป็นเพลงอยู่ป๊าดโถ่ งามพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยแล้วเนาะ มามื้อนี้ก็สิมาจ่ายเงินค่าเสาเพิ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ย ที่ยังตกค้างไว้ รอบแรกก็จ่ายไป5 ล้านกับ4 แสนเนาะแต่ว่ารวมเบิดน่ะคือ ต้นละ630,000กีบ คูณเบิ่งก็สิประมาณ10 ล้านกับ80,000เนาะแต่ว่าบ่เชียง มื้อนั้นให้เงินอ้ายเพิ่นผิดพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ต้องขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆเด้อเนาะ ที่คอมเมนต์มาบอกพี่น้องเอ้ย บ่เชียงก็นึกว่า10 ล้านกับ8 แสนกีบป้าโถบ่แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะตกใจเบิดเอ้า ก็สรุปแล้วก็10 ล้านกับ80,000พี่น้องเนาะมื้อนั้นบ่เชียงจ่ายทางอ้ายเพิ่น5 ล้านกับ4 แสน พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าซอยทางอ้ายเพิ่นนำเนาะเพราะว่า โยกย้ายมาจากบ้านพุ่นก็ประมาณ14 15ลัก มันก็ไกลนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าเป็นอีกกำลังใจมอบให้เพิ่นเลยเนาะส่วนที่เหลือพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเนาะซอยกัน แล้วบัดนี้จะจ่ายให้ส่วนที่ยังตกค้างอยู่จำนวน5 ล้านกีบพี่น้องเอ้ยมาจ่ายอยู่นี่เลยเนาะที่ดินตอนหญ้าของทางน้องๆ ยังเหลืออยู่5 ล้านพี่น้องเอ้ยจังไดก็ขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะทางไอ้ทอมมี่เฮาพี่น้องเอ้ย อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะที่ได้มอบหมาย ให้ทางบ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญเนาะถือว่าภารกิจนี้ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีพี่น้องเอ้ยเสาร์นี้แหละเนาะ มาเบิ่งนํกันอีกต่อไปว่าสิมีหยังแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สำหรับทางเสาก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีเนาะ เสียงหรือว่าภาพ อาจบ่ชัดบ่เจนจังใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะบ่เสียง ไม่พี่น้องเอ้ยมาหาทางน้องๆมื้อนั่นแหละ ไม่เสีย เสียบ่แม่นหายดอกเสียเสียบไว้แล้วมันฮ้อนหรือว่าจังใดแล้วเปิดบ่ติดเลยพี่น้องเอ้ย3-4มื้อเลย เนาะก็จบเลยบัดนี้บ่ได้ใช้ไม้บัดนี้ใช้แต่พลังเสียงเอาบัดนี้ เสียงบ่มีก็แม่นจบเลยพี่น้องก็สิเงี่ยงหูจังซี่แหละ เอาอย่างไรก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเสียงก็จะกระซับในการคำบอกคำจาให้เพิ่มพลังเสียงขึ้นอีกจักเล็กจักน้อยเพราะว่าบ่มีตัวช่วยพี่น้องเนาะเพราะว่าไม้ในราคาตัวนี้ก็ ใส่มากก็หลายแล้วพี่น้องประมาณครึ่งปีแล้วเนาะอันที่ว่าแต่ว่ามันราคาก็สูง ประมาณ10,000 กว่าบาทพุ่นพี่น้องเอ้ย สิกลับไปซื้ออีกก็จักสิว่าจังไดบาทนี้เนาะ มันแพงพี่น้องเก็บเงินอีกก่อนเนาะ เอาวันนี้เข้าไปหาทั้งน้องๆเฮาแล้วกลับมาเบิ่งเสาน้ำกันแล้วก็พร้อมจ่ายเงินบัดนี้พี่น้องเอ้ยเป็นแนวใดเนาะ เอาเบิ่งน้ำกันใกล้ๆก่อนพี่น้องเนาะ ปาโธ่ โพดเละนี่เนาะ ถือว่าเร็วพี่น้องเอ้ยเนาะก็บ่ได้หึงได้ ประมาณอาทิตย์ปลายนี่ไปจักเนาะ ยาว4 เมตรหน้า15พี่น้องเอ้ย ซ้ำกันหมดเลย เอาเนาะมาพี่ก่อนบัดนี้ เป็นที่ใดเนาะ อากาศก็ลมแน่แต่ว่ามันอยากแดดๆเนาะเป็นห้องว่าลมแดด อ้าว
โดยสบายดีเด้
อ้าวสบายดีเด้อทางช่างเนาะ
อ
ครับ
ทางอ้ายนำ
ดี
ทาง เสาเนาะ มาส่งเมื่อวานนี่บ่อ้าย
โดยแม่นว่านนี่โอ้ยมัน้สิโทรบอกว่าเพิ่นสินั่งถาดนว่า
โอ อย่าแล้วบ่เป็นหยังดอกแล้วก็แล้วแหละอันน่ะ
เออ
ส่งเบิดมาเบิดมือได้เด้นี่เนาะ
แม่นโดยโอ้ยค่ำ
จนค่ำบ่
ใช้รถไถซ้ำบ่มีรถใหญ่คือหมู่
ใส่รถไถได้แก่มานี่เนาะ
แม่นโดย
รถไถอีแตกๆนั่นแหละเนาะ
รถไถแต๊กๆนี่แหละ แกไม้แกพื้นนี่แหละ
จักรอบอ้ายมาส่ง
สาม
3 รอบ
สองคัน
2 คัน
โอ้ยแม่น
คันละ
คันละ3 ต้น
3 ต้น
แม่น
อ๋อ3 รอบนะนี่เนาะ
3 รอบ คันละ3 ต้นเที่
โอ้ตัว
ยวหนึ่งก็6 ต้น
6 ต้นเนาะ
ก็สองคัน6 ต้น
2 คันเที่ยวละ6 ต้น จากหมองอันเจ้าเฮ็ดพุ่นบ้านพ้นตูมาพี่นั่นประมาณจักกิโลอ่ะกลับมาพี่
โอ้ลายโลเติบแหละ
ประมาณฮอดบ่ 15 ลัก
ครับก็ ประมาณนี้แหละ
เฮาว่าฮอดได้เฮาว่าเนาะ
โดย ประมาณนี้
15 ลักแล้วก็บวกกับถนนหนทางก็ยังบ่นี่ปานใดแน่เนาะ
โดยโอ้แม่นโอ้เป็นหลุมเป็นบ่อ
ก็ลงโคงเคงแน่บัด
มันคุยจิรอเอารถ
<laughs> ขวดจิรอเลยวะ
คุยจิรอยังน้อยอยู่
<laughs>
โอ้นี่รถมันจักสิว่าเลยทางเนี่ยโอ้ฝนตกแห้งกว่านี้
เออดีแต่ว่าฝนบ่ตกมันแหลดมันแห้งเลยเนาะมีแต่พุ่นนี่เชียว
แต่นี่มันแดดแม่ แดดคือว่าฝนตกคือว่าหันเนี่ยบ่ทรงครับ ชาวเวียงนั่นโอ้ย
ช่วงนั้นฝนตกนะเนาะ
แม่นโอ้ ใช้ทีละต้นสองต้น
เสาอนาเฮือนของทางไอ้เบียงกับของอ้ายบ่เฮ็ดนั่นกะ
โดยแม่น
เออ เอาสนอพี่น้องเอ้ยอัน ໃຊ້ເວລາອັນທີ່ເຮົາສັ່ງນີ້ປະມານຈັກອາທິດອ້າຍເສົາ?
ໂອ້
ໄດ້ບໍ່ສອງ?
ປະມານນີ້ແຫຼະ.
ເຮົາວ່າສອງເນາະ.
ແມ່ນ 2 ທິດນີ້ແຫຼະ.
ປະມານ 2 ອາທິດ.
2 ທິດກວ່າ 2 ທິດນີ້ແຫຼະ ປະມານນີ້.
2 ອາທິດກະເວລາ 16 ຕົ້ນເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດຢ່າງດຽວນຳເດ້ເນາະ ເຮັດຕົວອື່ນນຳອີກບໍ່?
ເຮັດຕົວອື່ນແດ່ກໍມື້ເຮັດມື້ນັ້ນນີ້ແຫຼະ. ຍາກແດ່ ເທື່ອກໍອີຫຍັງໄປຫັ້ນໄປນີ້ ວຽກນຳໝູ່ນຳພວກ.
ບໍ່ໄດ້ເຮັດກັບມັນ
ແມ່ນ.
ບໍ່ໄດ້ມີກຳມະກອນເນາະ ຄັນຊິເວົ້າກະ
ບໍ່
ເຮັດກັບສອງເຖົ້າສອງຄົນ.
ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ນ.
<laughs> ສອງຕາຍາຍ.
ໂດຍ.
<laughs> ອ້າວເນາະ ຄັກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ບາດນີ້ເນາະ ຈົບຮຽບຮ້ອຍບາດນີ້. ອັນທາງດິນບລັອກດິນຫຍັງອ້າຍກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ມີ.
ບໍ່ໄດ້ມີເນາະ.
ໂດຍ. ມີແຕ່ເສົາ ແລ້ວກໍເສົາຫ້ອງນ້ຳ ທໍ່ຫ້ອງນ້ຳ ທໍ່ໃສ່ທາງ ໃສ່ນ້ຳນັ້ນມີ.
ເສົາກຳພົງກຳແພງແບບຊີ້ເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນ. ເສົາຮົ້ວ ເສົາກຳແພງມີ.
ໂດຍ. ເອົາຊະບາດນີ້ເນາະ. ມາຖ້າແຕ່ເຫິງແລ້ວບໍ່? ເຮົາກໍລືມຖາມກິນ.
ກໍມາບາງຫັ້ນເກືອບເຄິ່ງຊົ່ວໂມງແລ້ວ.
ເຄິ່ງຊົ່ວໂມງ.
ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນບາງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພິ່ນຮ້ອງນະ.
ດົນເຕີບ.
ດົນເຕີບແລ້ວເນາະ. ຄັນວ່ານອນນີ້ກໍໄດ້ຕື່ນໜຶ່ງພຸ້ນແຫຼະ. <laughs> ເອົາ ບາດນີ້ເນາະ ມາຖາມທາງນີ້ກ່ອນ. ບໍ່ໄດ້ໄປໂຮງຮຽນບໍ່ມື້ນີ້?
ໄປ ແຕ່ວ່າອາຈານບໍ່ໄດ້ມາ ກໍເລີຍເມືອ.
ໄປຢູ່ ແຕ່ວ່າອາຈານບໍ່ໄດ້ມາ.
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ຮຽນ.
ເອົາ ອາຈານເພິ່ນຢຸດບໍ່?
ແມ່ນ ບໍ່ເຫັນເພິ່ນມາ. ນ້ອງ
ກໍເລີຍຢຸດຊ້ຳມື້ນີ້ກໍເນາະ.
ໂດຍ. ເມື່ອວານນີ້ຮຽນ.
ເມື່ອວານນີ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່.
ໂດຍ.
ໂອ້ ທາງນີ້ເດ້ສາ ເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່ບໍ່? <laughs> ເຂົ້າໂຮງຮຽນຮຽນລູກແນ່ເນາະ.
ໂດຍ ຮຽນລູກ.
ເຂົ້າໂຮງຮຽນເອົາລູກແນ່ເນາະ ຊິວ່າກະ ອັນຜູ້ນີ້ເດ້ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນບໍ່ລູກ?
ເຂົ້າ.
ເຂົ້າຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ໃຄຢູ່ດອກຊະເນາະ. ເຂົ້າໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນຢູ່. ວ້າຍ ແມ່ນຫຍັງລະ? ບໍ່ຖາມເຮົາຈັກເທື່ອຢູ່ວ່ານະເນາະ. <laughs> ຍິ້ມເປີຍໆເນາະ. ໃຫຍ່ມານີ້ຫຼໍ່ເດ້ໝໍນີ້. <laughs> ໂດຍ ເປັນບ່າວແລ້ວເນາະ. ເອົາຊະເນາະ ລົງມາພີ້ບາດນີ້ນ້ອງນຸ່ງ ໄປ ໄປບາຍເບິ່ງຢູ່ຫາເສົານະ ຄັກຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ພຸ້ນລະ ໄປ ໄປເບິ່ງນຳກັນພຸ້ນລະ ເຈົ້າກໍໄປ ໄປ ມາພີ້ແຫຼະ. ອ່ະ ສຳຜັດເບິ່ງຢູ່ຫາເນາະ ຄັກຢູ່ບໍ່?
ໂດຍຄ່ະ.
ໃຊ້ບາຍເບິ່ງຢູ່ ເຢັນຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
<laughs>
ตะกอก
เนย
เว้า
ดังๆหน่อยเด้ออ้ายบ่ได้มีไมค์ได้บ่ใส่ในหูคอนี่บ่ได้ยินได้
โดย
ใช้พลังในจักหน่อยเนาะ อันนั้นอัน ลวดอัน เล็กจะขึ้นมื้อนี้ ยาวเท่าใดใช่เรือจะให้
50 เซน
50 เซน
แม่นโดย
โอ้
จงนวด50 เซน
จำนวน50 เซนก็ถือว่าเอาไว้
เพื่อ
เกาะเนาะ
เพื่อกอดเพื่ออะไรเดินแหละ
เพื่อกอดออกเนาะเพื่อยาวไว้
แม่นเพื่อกอดใหม่
เล็กไงเนาะเล็กยังเพิ่นห้องนี่นะ
12
เล็ก12ใหญ่สุดอะบ่นี่นะ
โอ้บ่ชุดใหญ่ชุดก็โอ้ใหญ่ลีแล้ว
แต่ว่าเฮ็ดเฮือนนี่เพิ่นเอาไม่ได้เอาขนาดนี้บ่
แม่นนา15นี่เป็นทุกคนใส่ประมาณนี้
โดย ประมาณนี้เนาะ ปาโธ่ คักกี่ดอกนี่มันมาส่งเสากันเนาะ มานำกันจักคนอ้าย
สี่ห้าคนลูก
สี่ห้าคน
คือเห็นมื้อนั้นนั่นแหละ
ลูกหลานลูกเต้าแน่เนาะ
โดยแม่น คอยกันย่อคอยกันหยังเป็นซั่นแหละ
อ่ะนั่งลงนี่แหละบัดนี้นะมานั่งใกล้ๆกันปีเฮาสิจ่ายเงินให้เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ดูเรียบร้อยบัดนี้เนาะ
เรียบร้อย
ยอดที่ตกข้างนั่นยังเหลืออยู่3 ล้านเนาะ
4 ล้าน
ฮะ
4 ล้านกว่า
4 ล้านบ่เท่าไหรเอาดีๆอ้าย
4,680,000
บ่เป็นหยังอันตอนที่ว่านั่นน่ะเฮา มอบให้เจ้าเลยก็ได้ ถือว่าเป็น
5 ล้าน
อีกกำลังใจเด้อ
โดย
เป็นอีกกำลังใจไว้ในการเดินทางเติมน้ำหมองน้ำมันเจ้าแหละซื้ออยู่ซื้อกินให้ลูกให้เต้า เท่ากับเรือเท่าไรนะ
เหลืออยู่5 ล้าน
เหลืออยู่5 ล้านเนาะบ่ได้แม่นอยู่บ่ได้แม่นสามบ่
บ่โอ้ยลุกแล้วนั่นน่ะ
รูปบ่
โอ้ย
ลูกทุนได้นี่เนาะ
โอ้ยแม่มันยังบ่เห็นเลยนั่นน่ะ
แนมยังบ่เห็นเลย <laughs> มืดนี่คือได้บ่ โอ้เนาะ
ตึบเลยแหละ
มึนตึบเลย กันมาหาล้านนี่ยังมองยังเห็นอยู่เนาะ
แม่นแม่นยังไปแน่อยู่ทางไกลยังไกลคือว่าแหละ
โดยคันว่ามองจังหาล้านที่ยังคือบัดเฮามองไปยังอันทะลุปูโป่งอยู่เนาะยังเห็นฮอดบ้านฮอดช่องอยู่ คัน3 ล้านนี่บ่เห็นบ่
โอ้ย
ว่าพี่น้องเอ้ยเว้าหยอกเพิ่นเนาะ
มันเป็นหยัง
เอาบัดนี้ จ่ายเงินก่อน
อายเด้อยังอาย
โดยฮะ
ยังอายหมู่ เออยังอาย
อยากอาย
โอ้
ป้ ຈົນຮັບເງິນຕັ້ງ 5 ລ້ານ ຍັງຢາກອາຍເງິນ <laughs> ອາຍເງິນບໍ່ ຫຼືວ່າອາຍຫຍັງ? ອາຍເຂົ້າກ້ອງຊັ້ນບໍ່? <laughs> ຫຍັບເຂົ້າອີກເດີລະ ຫຍັບເຂົ້າທາງອັນໃກ້ອ້າຍເພິ່ນເນາະ. ວ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຕ້ອງອາຍດອກເນາະ. ຈຳນວນ 5 ລ້ານ ມີແຕ່ວ່າຮັບແລ້ວກໍເຊັກເບິ່ງຄືເກົ່າຄືເດີມຫັ້ນເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ນ.
ໂດຍ ອ່ະ ນ້ອງຫຼ້າ ຮັບເງິນນຳບໍ່ຊຽງ ເປັນເງິນຂອງທາງອ້າຍທອມมี่ ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດເດີ.
ໂດຍ.
ເນາະ ເພາະວ່າຈຳນວນທີ່ຄ້າງຮອບທີ່ແລ້ວນັ້ນ ອ້າຍຈ່າຍໃຫ້ເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ໂຕທີ່ຍັງຕົກຄ້າງຢູ່ ປິວໄປແລ້ວບາດນີ້ ໄປເອົາມາແນ່ເນາະ. ໂອ້ຍ ລົມນີ້ເນາະ ຈະວ່າເພິ່ນປິວ ຈະວ່າເພິ່ນຢາກໃຫ້ໃສ່ກະເປົາບໍ່ຊຽງ ບໍ່ແຈັກດອກ.
ແມ່ນ
ອັນນີ້ <laughs> ຂອງບໍ່ໄດ້ຈັບຫົວໄວ້ເດ້. ເອົາລະ ຈັບເອົາ. ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາລະ ເອົາມອບໃຫ້ທາງອ້າຍເພິ່ນ.
ຂອບໃຈ.
ໂດຍ.
ນ້ອງນຸ່ງທີ່ອຸດໜູນຊ່ອຍ.
ເອົາ ນັບເຊັກເບິ່ງກ່ອນໄດ໋. ເພາະວ່ານີ້ຂາດນີ້ເຮົາເມືອນີ້ແລ້ວໄດ໋.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເນາະ ນ້ອງນຸ່ງ. <laughs> ນັບດັງໆ ແດ່ເດີອ້າຍເດີ.
ໂອ້
ໂອ້ ມີແຕ່ແບັງ 50 ຊ້ຳເນາະ ຫຼືວ່າແບັງ 50,000 ກໍເຈີແບັງ 2,000 ນີ້ຍັງບໍ່ເວົ້າໄດ້ນີ້ເນາະ ນັບເບິດມື້. <laughs> ໂອ້ ລົມ ລົມ. ໃສອ້າຍ ຄືບໍ່ມີສຽງບາດນີ້? ບໍ່ແມ່ນຫຍັງ ຄັນເກີນນະມາຄືນເຮົາ. <laughs> ຄັນນັບສຽງເບົາຊີ້ນີ້ ສະແດງວ່າເກີນແບບນີ້ນະ ຕ້ອງສຽງດັງເດີ. ສຽງດັງນີ້ ຄັນວ່າມັນບໍ່ພໍຈັ່ງເຮົາຊິເພີ່ມໃສ່ ຄັນສຽງເບົາແບບຊີ້ນີ້ ສະແດງວ່າເກີນນີ້.
ຄົບ.
ຄົບເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອເຄ ສະບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອ້າວ ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ເອົາເນາະ ຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີອ້າຍເດີເນາະ ທີ່ໄດ້ เฮ็ดงานให้ แล้วก็
ที่
นี่แหละ
ช่วยเหลือ
ต่างคนต่างช่วยเหลือกันน้อยเนาะ
โดยโดยโดยแม่
โดย เอ้า มีหยังเพิ่มเติม เดี๋ยวเฮาจะติดต่ออีกเทื่อหนึ่งได้เด้อ
โดย โดย โดย
โดย อ้ายนั่นอยู่เป็นคนบ้าน
บ้านนากระทิงใหญ่
บ้านนากระทิงใหญ่
ไปผลิตเสานั่นอยู่โพนตูม
แต่ว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหม่องหล่อเสานั่นอยู่บ้านโพนตูม
แม่น
แบบไปๆ มาๆ นะนี่เนาะ
โดย โดย โดย
โอ้
ค่ำแล้วมานอนอยู่นากระทิง บ้านนากระทิง
อ๋อ มันออกค่ำแล้วมานอนอยู่พี้อีก
โดย โดย แม่น
ตื่นเช้ามาไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ้นเนาะ
โดย
โดย โดย มา อันจะมารถจักรบ่
โดย โดย แม่น รถจักร
อ๋อ มาผู้เดียวซ้ำเนาะ
โดย
บ่ได้เอาอันทางยายมานำบ่
บ่ บ่ บ่ได้มา ไปเวียก
ไปเวียกบ่
ไปเวียก อ้าว <laughs> เอา พอแล้ว
โดย โดย เอาซะ โอเคเนาะอ้ายเนาะ ขอมกขอบใจหลายๆ เด้อ โดย โดย บัดนี้มีหยังเพิ่มเติมเดี๋ยวเฮาสิติดต่อหาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย โดย โดย
โดย โดย เดินทางบัดนี้เนาะ ขอมกขอบใจหลายๆ เนาะ โดย สาธุ ทางน้องนุ่งเฮาบัดยิ้มเปื่อยๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> ยิ้มบ่ยิ้มแน่ก็คือว่าเอาได้พี่น้องเอ้ย พุ้น แดดแย่แฮมเนาะ แสบบี้ๆ ได้จักหน่อยนี่ โต เอาเนาะ อันมีแต่ว่าเพิ่มเติม เดี๋ยวอ้ายจะแนะนำบอกอันตัวนี้แน่จักหน่อยเด้อน้องเด้อ
โดย
สำหรับทางเสานี่ เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นเพิ่งเอามา แล้วก็เพิ่งหล่อแล้ว มันเป็นคล้ายๆ ว่าปูนนี่ยังบ่ทันได้แข็งโตปานใด
โดย
มีแต่ว่าน้องหล้า น้ำใกล้อยู่เนาะ
โดย
เจ้าโยมแล้วก็เจ้าหดน้ำเด้อหล่าเด้อ โดย หดนี่แหละ หดเช้า หดแลง หดพอให้มันน้ำซึมเข้าแล้วมันสิแข็งโต
โดย
หดคือเจ้าหดผักหดหญ้าเนี่ย หดไปโลด
โดย
แล้วมันได้อิ่มน้ำอิ่มหยังมันสิแข็งโต อันนั้นนะ ถ้าว่าบ่หดน้ำนี่ดินที่ใหม่มันจะกรอบ
โดย
แล้วมันก็สิบ่แข็งแรงปานใด ประมาณนั้นแหละเด้อ
โดย
<laughs> ได้อยู่ดอกเนาะ
โดย
แต่หดผักหดหญ้านี่ก็ยังได้อยู่เนาะ <laughs> เอา บาดนี้ พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
โอ้ ได้หยังน้อกินบาดนี้
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
โดย
โอ้ เนาะ นกกระโดกได้นี่เนาะ <laughs> อยู่บ้านเฮาเพิ่นฮ้องบักหุ่งนี่นกกระโดกพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ เอา โอเคซะเนาะ มีแต่ว่าบ่เชียงมามอบเงินจ่ายค่าเสาอันนี้เด้อ
โดย
เนาะ มื้อหน้ามื้อในจั่งว่ากันว่าสิมีหยังบัดนี้เนาะ โดย โดย เอ้ย เนาะ พี่น้องเอ้ย อันเดี๋ยวเด้อ บ่เชียงไปเอานมก่อนสักแป๊บหนึ่งเด้อ
โดย
นั่งอยู่นี่แหละแป๊บหนึ่งเด้อ โดย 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 ป้าคือปิดคักแท้หน้าตากะ ฝุ่นเนาะ อ๋อ เอา เดินทางปลอดภัยอ้าย โดย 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 เจ้า เจ้า ขอบมกขอบใจหลาย เอ็ดบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาโอเคเนาะบ่เชียงไปอันเอานมมาฝากทางน้องๆเพิ่นก่อน โอ้ทางนั้นก็เนาะ ขุดตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่สองแม่ลูกพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่เนาะ คักแน่ดีดอกนี่เนาะ เอามาบานทางนี้บานนี้เนาะเอาล่ะเอานมมา
โดยขอบใจเด้
สองแพ็คเอาไว้อันให้ทาง
อ
หลานเจ้าบ่
โดย
หลานกับน้องเนาะอีกน้องบ่ได้มานำเนาะ
น้องยังบ่ได้เลิกเรียนเนาะ
อ๋อเพิ่นเข้าโรงเรียน
แม่น
โรงเรียนนี่เจ้าบ่ได้อยู่หม้องเดียวกันแม่นบ่
บ่ น้องอยู่ มัธยม
มัธยม
โดย
แต่ว่าอยู่บ้านเดียวกันนี่บ่
แม่น
อยู่คนละโซนนะเนาะ
โดย
เออ เอาเนาะก็ถือว่ามื้อนี้ หยุดทางอาจารย์บ่มา
โดย
มื้ออื่นนี่วัน ศุกร์ปืนเนาะ
แม่น
วันศุกร์เป็นมื้อสุดท้ายเสาร์อาทิตย์ก็หยุดเนาะ
โดย
เอาสาโอเคสาพี่น้อยเนาะมีแต่ว่าอันตามนั้นน่ะบัดนี้เนาะเรื่องเสา ก็เรียบร้อยเนาะป้า
โดย
บ่อยากสิเบิ่ง ทรงเลยพี่น้องเนาะ รูปร่างเฮือนนี่ ขึ้นนี่บ่ว่าได้เต็มบ่ได้แถวนี่เนาะ มืดคือเลยแหละ <laughs> 16 ต้นเนาะแต่16เสานี่ก็ยังพอแห้งเลยพี่น้อง
โดย
ใหญ่เนาะ เอาอันนี้จังว่ากันเนาะว่าสิกว้างสิห้อมจำใด
โดย
อันนี้มันได้แต่เสาอยู่พี่น้องเอ้ยเฮายังเว้าหลายบ่ได้ดอกเนาะ รอให้เครื่องยังมาครบมาหยังพุ่นแหละ
โดย
เพราะว่าเดือนเฮ็ดซ่านนี่มันบ่ได้แม่นง่ายๆจักดิ
โดย
10 ปี20 ปีพุ่นเด้ถ้าคนบ่ตั้งใจเพิ่นสิแล้วเนาะ
โดย
นี่ก็มันขึ้นอยู่กับปัจจัยเฮาเนาะ ถ้าปัจจัยเฮามีมันก็แล้วเร็ว แต่การใช้ใจนำ
โดย
เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับ ปัจจัยเฮานี่แหละ เอาจะโอเคน้องล่ะเนาะ มีแต่ว่าบ่เสียงสิได้เดินทางเนาะมีแต่ว่าสุดท้าย ท้ายสุดนี่ก็ให้ทางน้องล่ะลงมือฝาก ขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นเด้อ
โดย
เนาะอ่านเอ่ยชื่อเพิ่นหั่นแหละเนาะให้เพิ่นได้รับได้ฮู้ว่าเสาเนี่ย มาฮอดมาถึงแล้วเนาะ
โดย
เอาล่ะเว้าดังๆหน่อยเด้อบ่เสียงบ่มีไมค์
โดยขอบบุญขอบคุณไอ้ทมมีเพิ่นเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงไปใส่มาใส่ให้ตลอดปลอดภัยความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีพร้อมทั้งไอเสียงพร้อมเด้อสาธุ
โดย สำหรับทางเจ้าก็ ให้เป็นผู้ฮู้ผู้ดีหนึ่งมาต้องขยันนั่นล่ะเด้อ
โดย
ขยัน มันสิมีคนฮักคนหอมเนาะ ถ้าเป็นคนที่แบบ เพิ่นฮ้องว่าบ่ขยัน บ่มีมารยาทหยัง มันก็อีกแนวหนึ่งเนาะ อันนี้
โดย
ตั้งมุกตั้งใจเนาะ เป็นผู้ฮู้ผู้ดีในครอบในครัว แล้วก็ในสังคมเนาะ ที่เพิ่นได้รับได้ชมหั้นแหละ โดย เอา สาบานนี้เนาะ มื้อนี้เดินทางก่อนเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแฮงน้องหล่าอะ
โดย โดย สบายดีเด้อ
โดย ไป บัดนี้ลุกรถ <laughs> เนาะ พี่น้องเอ้ย คักคักคัก โอ้ มีแต่ว่าระวังเด็กทางน้องๆ เพิ่นเนาะ
โดย
เตะเข้าไปนี่ ป้าโต เจ็บปวดอีก ทรมานอีกเด้นี่ มีแต่กระชับบอกเพิ่นนิดนึงเนาะ บ่ให้เพิ่นมาเล่นอยู่แถวทางลวดอันนี้ เด้อเนาะ เอา ทางนี้ก็เด้อเนาะ <laughs> เนาะ
นี่
เอานุ่มน่ะเนาะ
ไปกินแล้ว
เออ เนาะ สิพากันอยู่นี่ค่ำพุ้นบ่ จุมเจ้าจังเมือกัน
นอน
อยู่นี่น่ะเนาะ
บ่ได้
มีแต่กระชับตัวที่ว่าลวดตัวที่เสาออกมาเนี่ย ย่านทางน้องๆ เพิ่นไปเล่นเด้อ เดี๋ยวสิล้มใส่ บอกว่าบ่ให้เพิ่นไปใกล้เนาะ ล้มใส่หั่นก็เจ็บย้อนอยู่เด้ ยากอีกแหละเนาะ <laughs> อ่ะ กลับก่อนเด้อ
โดย
อยู่ดีมีแฮงเนาะ ไปก่อนเด้อน้องๆ เด้อล่ะ
โดย เดินทางปลอดภัย
โดย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ บัดนี้ก็ โอ้ ดู กลับก่อนบ่เสียงกันพี่น้องเอ้ย เสาเนาะ งามพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย เนื้อที่นี่ เหลือเฟือ เหลือที่กะใหญ่กว้างขวาง เอา โอเค พี่น้องเนาะ บ่เสียงขออนุญาตเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงเนาะ เดินทางมาแต่บ้านก็ตั้งแต่ 9 โมงพี่น้องเอ้ย มาฮอดพี้ เดินทางมาฮอดพี้ประมาณใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งเนาะ คันสิเว้าก็ว่าตอนเดินทางมันก็จะยากแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ สำหรับทางเสา ทางน้องๆ เฮาเนาะ ก็แสดงความยินดีกับทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะ หรือว่าทางอ้ายทอมมี่พี่น้องเนาะ อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ชดช่วยทางเรื่องเสาเนาะ ทางครอบครัวหรือว่าทางอีหล่าน้องนุ่งนี่แหละพี่น้องเนาะ โดยจังใดก็ขอให้ทางอ้ายเด้อเนาะ อยู่ทางต่างประเทศที่ได้รับได้ชมในตอนนี้เนาะ ก็ขอให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะ ธุรกิจการงานที่ทางอ้ายเฮ็ดในตอนนี้เนาะ ก็ขอให้ราบให้รื่น ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่เสียงลาพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันไปเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ ไปมาพบมาเจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย ไปแล้วเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ สบายดี